สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินส้มตำปูนาดอง พอดีว่าผมได้ผลิตภัณฑ์ของ Crab House นะครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ เป็นปูดอง ปูดองนี่นะครับ เลี้ยงเองนะครับพี่น้อง บ่มีพยาธินะครับ บอกเลยว่ามันทุกโต อีกอย่างที่ผมมักนั่นก็คือมันบ่มีกลิ่นคาวกลิ่นดินแหมพี่น้อง เศษดินติดนี่บ่มีนะครับ เลี้ยงน้ำใสๆ เลย มา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำบักหุ่งนะครับ หลายๆ คนก็อยากเห็นว่า เอ๊ะ ผมตำจั่งใดนะครับ ใช้พริกแห้งในการตำนะครับพี่น้อง ตำลงไปเลย ไผมักแหลกบ่แหลกก็ขึ้นอยู่กับเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกแห้งลงไปนะครับผม ใส่บักเขือเคียนะครับ มะนาวบีบลงไปครับพี่น้อง มะนาว วัตถุดิบหลักแนวมื้อนี้ของเฮานั่นก็คือปูดองนะครับพี่น้อง ปูดอง ผมมักแฮง มันทุกตัวจริงๆ นะครับพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งพุ้นนะนะครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ เบิ่งแหน่ เฮาใส่ลงไปครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันๆ นะครับพี่น้อง พุ้นนะ อื้อหือ <laughs> อยากให้เห็นนะครับผม ใส่ลงไปสามตัวเลยครับ จัดสามตัว นี่ ผงชูรสครับ ผงชูรสใส่ลงไป มักหน่อย มักนัวคักๆ ก็ใส่ลงไปหลายๆ นะครับพี่น้อง น้ำปลาร้า บีบลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็ยั่วยั่วยั่วครับพี่น้อง โอ้ย ผมสิยั่วก่อนนะครับ ผมจั่งสิใส่เส้นบักหุ่งนะครับพี่น้อง อื้อหือ เป็นตาแซ่บคักบ่ มื้อนี้ตำแบบง่ายๆ ตำปูนาดองครับ นี่ แล้ววิธีการตำนะครับ บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมสิบ่ใส่น้ำตาลนะพี่น้องเด้อ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เวลาตำบักหุ่งนะครับ แต่ว่าบางทีก็คิดอยากใส่น้ำกระเทียมดอง ก็ใส่อยู่นะครับ แล้วแต่ แต่ว่าส่วนมากแล้วผมบ่ใส่น้ำตาลนะครับ คันตำบักหุ่งจั่งซี้นะพี่น้อง อยากให้น้ำหลายๆ ยั่วโดนๆ ครับพี่น้อง โอ้ หอมอีกะปู หอมปูดองมากๆ พี่น้องเบิ่ง ป๊าด ตาแซ่บบ่ เดี๋ยวซิมมันก่อนเด้อครับเด้อ อื้อหือ สุดยอดแล้วครับ พร้อมกิน มื้อนี้เฮากินกับกุ้งครับ ป๊าด พี่น้อง อยากนำบ่ อยากนำบ่ มาเด้อครับเด้อ ไปกินกันครับบาดทีนี้ หิมะพี่น้องมาบาดทีนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ ลมแฮงคักแฮงแน่นะครับผม มื้อวานนี้ก็ฝนตกว่าซั่นนะครับ ยามมื้อแลงเบิ่งสิเอาปูดองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งมันคักมันแน่นะครับผม เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวสนใจผมสิเอาลิงก์ในการสั่งให้นะครับผม นี่เลยนะครับผม ปูดองผลิตภัณฑ์ของ Crab House นะครับ เพิ่นมีหลากหลายอย่างอยู่นะครับผม ก็ไปสอบถามเบิ่งกันได้นะครับเด้อ บอกเลยว่าบ่มีฮอดกลิ่นคาวดิน บ่มีเศษดิน บ่มีหยังเลย เป็นเลี้ยงธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง มา น้ำใสๆ เลย เพิ่นเลี้ยงได้บ่ <laughs> น้ำใสคัก หอม ผักหน่อไม้ ชะอม ผักขา มีกุ้งนำครับ กุ้งลายเสือ ไซส์น้อยครับ ไซส์ใหญ่บ่มี ผมอยากได้รุ่น 3 ถึง 5 โตโลจั่งซี้ คือผมเคยกินอะ อื้อหือ หวาน แซ่บคัก ปูดองนี่บ่ได้เค็มคักเด้อครับเด้อ ตอนซ่อนดอง ความมันของมัน จ้ำก่อน คิดพ้อสมัยตะกี้ พู้นเด้ เว้าคือเฒ่าคัก ตามากมากครับพี่น้อง จ้ำมันมันเนี่ย กินก็แล้วคาบย้อน สมัยตะกี้ มัน หน่อไม้ฮ้อนๆ ตัดเล็บมันออกก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเฮาสิเฮ็ด อื้อหือ เอาไปยำเนาะ ยำก็สิแซ่บอยู่ ยำมันฮอดเปลือก แพงกว่ากุ้งบ้านเฮาอยู่ โลละ 450 ครับ บ่ได้กินโดนละ กับยอดกฐิน หรือว่าผักเกษตรอ่อน จ้ำบ่ถนัดต้องดึงแบบนี้เลยครับพี่น้อง เนี่ย จ้ำน้ำปลาแดกจักหน่อย อื้อหือ แซ่บ มันครับ บ่ได้เว้าเล่น นุ่มดีครับ มื้อนี้ เน้นแกล้มกับอันนี่แหละ เน้นแกล้มกับกุ้งครับ ตำบักหุ่งมื้อนี้ เนื้อนี่แบบ เด้งดึงๆ อีหลี คันแกะไว้ มันบ่งามแหมพี่น้อง ก็เลยบ่แกะ มาแกะตอนกินเลย ได้อรรถรสกว่ากัน บ่เอาดีกว่า ว่าจะจับหน่อไม้ กินกุ้งดีกว่า เป็ดมักมักเด้อพี่น้อง เปลือกมัน มันกินดีๆ บ่ติดคอติดหยังมันเด้ ปิดกล่องข้าวก่อนเด้อ โอ้ เกือบลืม ตัวนี้ ให้เบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่ง ให้เบิ่งความมันของมัน ตะกี้นี่เนาะ ไปขุด เทื่อสิได้แต่ละโตครับพี่น้อง เฮาเลือกบ่ได้พร้อม โตน้อยโตใหญ่ เอามาเอาะมาป่น ซุมื้อนี้สบายครับพี่น้อง เลี้ยงขาย เพิ่นเลี้ยงหลายครับ รายได้ดีนำเด้พี่น้อง เลี้ยงขาย เลี้ยงปูขายนี่ก็ได้ บัดนี้เฮาก็นำมาแปรรูปเอานะครับ คือจั่งหนูอบโอ่ง คนที่เพิ่นเลี้ยงหนูเนี่ย เพิ่นก็แปรรูป โดยการนำเอามาอบโอ่งขาย ได้ขายดีกว่าเลี้ยงนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากแหน่ก็แล้วกัน บอกเลยว่าคุ้มนะครับพี่น้อง ผมลืมบอกว่ามันบ่แม่นกระปุกน้อยๆ เด้อพี่น้อง มึงแน่ กระปุกบักใหญ่นะครับ หนึ่งกระปุกนี่ได้เกือบ 20 โตพุ้นล่ะนะครับผม กระปุกบักใหญ่เนาะ มันบ่แม่นกระปุกน้อยๆ ฝากไว้แหน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สนใจก็ไปสั่งได้ตามที่อยู่ที่ผมเอาให้นะครับผม อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ